就比较轻快一点吧，不用搞得特别的有手法。
titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ หลังจากที่เซียวจ้านปรากฏตัวในมิลานแฟชั่นวีค เขาไม่เพียงแต่สร้างสถิติที่น่าทึ่งอย่างต่อเนื่องเท่านั้น แต่ยังแสดงเสน่ห์ของตะวันออกให้โลกได้เห็น ด้วยความเป็นเลิศของเขาอีกด้วย ในแง่ของการแสดงเสน่ห์ของตะวันออก สื่อจากสเปนรายงานเป็นพิเศษเกี่ยวกับเซียวจ้าน และได้ใช้การพาดหัวข่าวว่า เซียวจ้านคือใคร นักแสดงผู้นี้ปฏิวัติวงการแฟชั่นวีคของมิลาน จากหัวข้อนี้ เราจะสัมผัสได้ถึงความเป็นสเปนได้อย่างชัดเจนว่า เขาได้ยกย่องและชื่นชมเซียวจ้านอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ บทความนี้ยังแนะนำประวัติย่อของเซียวจ้าน และยกย่องผลงานการแสดง และอาชีพทางดนตรีของเขาอีกด้วย ในการเข้าร่วมงานมิลานแฟชั่นวีคของเซียวจ้าน เขาได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ มีการรายงานของสื่อต่างประเทศ มากมาย และทำให้ทุกคนได้เห็นอิทธิพลที่แข็งแกร่งของไอดอลคุณภาพสูงในท้องถิ่น ในต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม คนในบางคนได้แจ้งข่าวว่า อันที่จริง คนในวงการบันเทิงในประเทศ ได้รับเกียรติในการเข้าร่วมงานต่างประเทศเป็นเวลานาน แต่การดูแลก็ไม่ได้มีความพิเศษมากมายนัก แต่เซียวจ้านกลายเป็นที่รักของทุกคน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องจริง นี่คือสิ่งที่ทุกคนมองเห็นได้ จากการเผยแพร่ของสื่อต่างๆ ไม่ว่าเซียวจ้านจะยืนอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะเป็นเวทีในต่างประเทศ เซียวจ้านก็เป็นจุดสนใจของความสนใจของทั่วโลก การปรากฏตัวของเซียวจ้านที่มิลานแฟชั่นวีค อธิบายได้อย่างสมบูรณ์แบบว่า ความมั่นใจในวัฒนธรรมคืออะไร แต่เซียวจ้านนั้นแตกต่างออกไป ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างราบรื่น และมีช่วงเวลาที่ดีกับทุกคนในระหว่างชมการแสดง แต่ในคอลเลกชันวิดีโออย่างเป็นทางการในต่างประเทศ เขาได้พูดเป็นภาษาจีนว่า Gucci is infinite possible เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งหมายความว่า Gucci มีความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด ในการแสดงระดับนานาชาติ เขาเป็นคนใจกว้าง เข้าสังคมได้ง่าย บุคลิกดี ร่าเริงและสดใส ในการสื่อสารต่างๆระหว่างบุคคลรอบๆตัวเขา เขาไม่เย่อหยิ่ง หรือไม่ถือตัว และมีกิริยาท่าทางที่เท่าเทียมกัน ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกว่านี่คือสุภาพบุรุษชาวตะวันออก ที่มีความมั่นใจและเปิดกว้างทางวัฒนธรรม ผลงานของเสี่ยวจ้านที่ผ่านมา ได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศ เขายังได้นำวัฒนธรรมจีนติดตัวไปด้วย เมื่อต้องออกไปผจญภัยทั่วโลก เป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะโปรโมท และแบ่งปันความรักของเขาที่มีต่ออาหารจีน ซึ่งเป็นอาหารบ้านเกิดในเสฉวนของเขา เป็นภาษาอังกฤษในอิน เขาได้พูดคุยและหัวเราะในงาน แต่เมื่อเขาแนะนำความเข้าใจเกี่ยวกับแบรนด์ เขาได้พูดเป็นภาษาจีน ซึ่งเป็นวิดีโอใหม่ที่เผยแพร่โดยกุชชี่ อินมีให้บริการเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ญี่ปุ่น และฝรั่งเศส มีเพียงเซียวจ้านเท่านั้นที่พูดภาษาจีน ในกลุ่มของผู้เข้าชมการแสดง เราได้เห็นเขาสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นการส่วนตัว แต่เขากลับใช้ภาษาจีนในการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการขาย ในการเข้าร่วมงานของกุชชี่และทอส ระหว่างดูการแสดง และเขานั่งถัดจากผู้บริหารสูงสุดของแบรนด์ การรักษาและความมั่นใจในตนเองทางวัฒนธรรมสูงสุด มีการใช้ภาษาสำหรับการสื่อสาร และการสื่อสารส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษ ความมั่นใจในทางวัฒนธรรมที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อตอบสนองผู้อื่น แต่เพื่อแสดงความเป็นตัวของคุณเอง วัฒนธรรมอย่างเอื้ออาทร มีความเท่าเทียมกัน และของขวัญที่เขามอบให้กับผู้อำนวยการ ฝ่ายออกแบบของทอส คุณวอเตอร์เจปนิกก็คือ งานปักที่มีลักษณะเฉพาะของวัฒนธรรมจีน เขาได้เลือกใช้มรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของจีน ซึ่งเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ดูน่ารักและมีความหมายมากมายอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นงานวรรณกรรม และศิลปะที่เรียบง่าย เป็นผลงานการปักมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ ที่มีความวิจิตรงดงาม และแยบยลของเมืองซูโจว คุณวอเตอร์ยังได้โพสต์ขอบคุณเซียวจ้านว่า เขามีความสุขมากที่ได้โทรหาเซียวจ้านเป็นเพื่อน แน่นอนว่างานปักคือความหรูหราของจีน อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของประเทศที่ยิ่งใหญ่ของจีน เช่นเดียวกับเมื่อเซียวจ้านพูดถึงความเข้าใจในแบรนด์ทอส เขาได้พูดถึงจิตวิญญาณของช่างฝีมือหลายครั้ง ในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของชาติของจีน งานเย็บปักถักร้อยของซูซิว จากซูโจว ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของวัฒนธรรมจีน และงานฝีมือที่ประณีต จึงเป็นของโปรดที่ผู้กำกับไม่สามารถเก็บไว้คนเดียวได้ และอยากแชร์เพื่อให้คนได้เห็นอีกด้วย ต้องบอกว่าเซียวจ้านเข้าใจทอสอย่างแท้จริง เขาได้ส่งออกวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างมั่นใจ และสะท้อนจิตวิญญาณของงานฝีมือที่เหมาะกับแบรนด์ เขาเป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรอย่างมากค่ะ กระแสน้ำขึ้นจากทางทิศตะวันออก และมีความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด เซียวจ้านคือบุคคลที่ตราตรึงความภาคภูมิใจในชาติไว้ใน ดี เอ็น เอ ของเขา เขามีความมั่นใจในตนเองของชาติที่สูงมาก และมั่นใจในตนเองทางวัฒนธรรม เมื่อเขาต้องเดินทาง เขามักจะบันทึกภาพแม่น้ำและภูเขาอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดินเกิดของเขา ทำให้แฟนๆทั่วโลกหลงใหลในจีน และในสัปดาห์แฟชั่นที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ด้านแฟชั่น เขามีผมสีดำ ตาสีดำ และผิวสีเหลือง เน้นสไตล์จีนที่แท้จริงที่สุด และส่งออกผลผลิตทางวัฒนธรรม เซียวจ้านกำลังพิสูจน์ด้วยการกระทำของตัวเขาเอง ที่ไม่จำเป็นต้องตอบสนองความงามในแบบตะวันตก หรือพูดง่ายๆก็คือ ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบตามตะวันตก เขามีความโรแมนติกแบบตะวันออก มั่นใจและมีเสน่ห์มาก เขาเป็นทองคำแท้ และไม่ต้องชุบ เมื่อเซียวจ้านจะทำอะไร เขาจะจริงจังและไม่เสแสร้ง และการทำสิ่งต่างๆให้ดีก็คือความหมายของเขา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาอีกด้วย ในงานมิลานแฟชั่นวีค และภาพลักษณ์ของเขาก็ชัดเจนมากสำหรับทุกคน เขาได้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายๆคน นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวจ้านได้พบกับผู้ประกอบการ กลุ่มของบริษัท และสื่อต่างๆที่งานแฟชั่นวีค ซึ่งเป็นบรรดาชนชั้นสูงจากทุกสาขาอาชีพ ในอุตสาหกรรมแฟชั่น จากประเทศตะวันตกมารวมตัวกัน พูดคุยกัน และหัวเราะด้วยกันเหมือนเพื่อนเก่า เซียวจ้านมีความมั่นใจในตนเองสูง และพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว แม้ว่าเซียวจ้านไม่มีประสบการณ์ในการเรียน หรือทำงานในต่างประเทศ แต่เซียวจ้านก็เป็นอัจฉริยะจริงๆ ทุกอิริยาบถของเขาคือลูกระเบิด ทุกการขมวดคิ้วและรอยยิ้มของเขา คือฉากที่สวยงามที่สุด และทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา ภายใต้แสงสปอตไลท์ จุดที่เขายืนอยู่ก็คือ จุดสนใจของทุกคน เซียวจ้านเป็นซูเปอร์สตาร์ผู้คว้าชัยชนะให้กับประเทศ แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของชาติจีน มั่นใจและสงบ หล่อเหลาและสง่างาม นอกจากนี้ คุณมาร์ติน่า บานิเออร์ หัวหน้าบรรณาธิการของโวก สแกนดิเนเวีย ได้โพสต์เกี่ยวกับเซียวจ้านบนอิน และแท็กเขาโดยตรงว่า เซียวจ้านมีเสน่ห์มาก แม้ว่าการแสดงของงานมิลานแฟชั่นวีคจะจบลงไปแล้ว แต่ทุกคนยังคงมีอะไรให้พูดอีกมากมาย เกี่ยวกับเซียวจ้าน ความงาม ความเซ็กซี่ และเสน่ห์ส่วนตัวแบบตะวันออกที่ไม่เหมือนใคร ของเขาเปล่งประกายบนเวทีแฟชั่นโลก และดึงดูดความสนใจจากทั่วโลก อย่างไรก็ตาม ยังมีฉากที่น่าสนใจมากมายในแฟชั่นวีคนี้ ที่กล้องจับภาพได้ทีละภาพ หนึ่งก็คือ ยูจินักข่าวบันเทิงในประเทศที่มีชื่อเสียง เขาได้ปรากฏตัวขึ้นที่สนามบินนานาชาติ ปักกิ่ง ซึ่งเซียวจ้านเดินทางออกจากจีนไปยังมิลาน ปัญหาก็คือ เซียวจ้านจงใจเลือกที่จะออกเดินทางตั้งแต่เช้า หรือในเวลาตีสาม แต่เมื่อเขามาถึง เขาพบว่ายังมีผู้คนจำนวนมากมารอเขาอยู่ และการปรากฏตัวของเขาทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้น เดิมทียูจินักข่าวบันเทิงที่ติดตามเซียวจ้าน เขาคิดว่าการถ่ายทำบล็อกบัสเตอร์ที่สวยงามจะเป็นเรื่องง่าย แต่สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นฉากที่น่าสนใจ ที่ถ่ายทำโดยซาแซง และช่างภาพที่ไม่มีใบอนุญาตมากมาย ชาวเน็ตได้เยาะเย้ยยูจิว่า เขาเป็นขาประจำและมีใบอนุญาตอยู่แล้ว ทำไมเขาถึงตกหลุมพรางของการแข่งขัน กับช่างภาพที่ไม่มีใบอนุญาต เขาบอกว่าฉันไม่อยากพูดถึงมัน ฉันจะร้องไห้ ถ้าฉันพูดมากเกินไป เพราะฉันต้องเบียดเข้าไปถ่าย ไม่งั้นฉันจะถ่ายไม่ได้เลย สองก็คือ เสี่ยวพาง ซึ่งเป็นตากล้องอยู่ในสตูดิโอของเสี่ยวจาน เขามักจะมีการเตรียมถ่ายภาพ และปล่อยวล็อกให้กับทุกคนได้เห็นอยู่เสมอ เขาคิดว่าเขาเป็นทีมงานที่ติดตามเสี่ยวจ้านตลอดเวลา และมันเป็นเรื่องง่ายที่จะถ่ายรูปสวยๆ ใครจะรู้ว่าจากสนามบินถึงมิลาน เสี่ยวพางถูกบีบอัดให้ออกจากสื่อ ปาปารัสซี่และแฟนๆ จนเขาไม่สามารถถ่ายภาพได้ แต่เขาก็ติดตามเฝ้าดู เขาได้ยกกล้องขึ้นสูง เพื่อติดตามการถ่ายทำ และในที่สุด เราก็ได้เห็นเขาวางกล้องลง และยอมแพ้ในที่สุด มันดูเศร้าเล็กน้อย และทำให้หลายคนอยากจะหัวเราะ ดังนั้นวล็อกที่เสี่ยวจ้านจะมอบให้ในอนาคต จึงเป็นวล็อกที่ยากจะลืมเลือนสำหรับทุกคน สาม แฟชั่นนิสต้าชื่อดัง ที่หลายคนมักจะเห็นเธออยู่ข้างๆเสี่ยวจ้านบ่อยๆ แต่เมื่อเธอแชร์รูปภาพหมู่ ทุกคนก็ถามเธอว่า เธอมีรูปถ่ายกับเสี่ยวจ้านเป็นการส่วนตัวไหม และเธอตอบกลับในพื้นที่แสดงความคิดเห็นว่า คนเยอะเกินไป ไม่มีโอกาสที่จะถ่ายรูปร่วมกัน แน่นอนว่ามีภาพที่น่าสนใจอีกมากมาย สรุปแล้วเซียวจ้านที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นที่นิยมมาก บทสัมภาษณ์ล่าสุดของเซียวจ้านกับกุชชี่ก็มาถึงแล้ว และเขารู้สึกผ่อนคลายมาก ในขณะที่เขาให้สัมภาษณ์ เขาก็ได้เอามือล้วงกระเป๋าตลอดกระบวนการทั้งหมด การกระทำนี้ต้องบอกว่าหล่อและเท่เกินไปแล้ว ปรากฏว่าชุดนี้ถูกเลือกโดยตัวของเขาเอง ในบรรดาเสื้อผ้าไม่กี่ชุดที่กุชชี่มอบให้กับเขา แน่นอนว่าเซียวจ้านเข้าใจสิ่งที่เราต้องการเห็น ดังนั้นเราหวังว่าเซียวจ้านจะทำสิ่งนี้ได้อีกในอนาคต จากการสัมภาษณ์ทำให้เราได้รับรู้ความรู้เพิ่มเติม อย่างต่อเนื่อง เขาได้เปิดตู้เสื้อผ้าในโรงแรมให้เราดู ซึ่งเป็นเสื้อผ้าของซูเปอร์ซีซั่นทั้งหมด ที่กุชชี่ให้เขาเลือกได้ตามต้องการ และยังให้ดินสอสีที่สั่งทำพิเศษจากกุชชี่ รองเท้า เครื่องประดับ การเข้าพักในห้องสวีทสุดหรู กินพื้นที่ชั้นบนสุดทั้งหมด ห้องสูทที่แบรนด์มอบให้เป็นที่พักกับเขา ในมิลานก็คือบาการี เพรสิเดนท์สูท ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดทั้งชั้น รวมถึงพื้นที่ภายในที่กว้างขวางเป็นพิเศษ สองร้อยสิบ ตารางเมตร และสวนส่วนตัวที่สงวนไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร หลังจากที่พี่ปานได้เห็นวิดีโอของห้องสวีทสุดหรูของชั้นบนทั้งหมดแล้ว ก็รู้สึกประทับใจในความรักที่แบรนด์มอบให้กับเซียวจ้านมากๆค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ซี อี โอ ของแบรนด์หรูของทอสได้จับมือกับบอดี้การ์ดของแบรนด์กุชชี่ และทุกคนก็เข้ากันได้ดีมากๆอีกด้วย รองเท้าไม้สั่งทำพิเศษที่มีราคาแพงมาก และรองเท้าที่มีลายพิมพ์รองเท้าถูกรวบรวมไว้ ในพิพิธภัณฑ์ของแบรนด์ กำแพงแห่งชื่อเสียงที่รองเท้าตั้งอยู่ ถัดจากเขาก็คือของเจ้าหญิงและซุปเปอร์สตาร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทอม ครูซ ซึ่งหมายความว่ารองเท้าของเซียวจ้านจากนี้ไป จะเป็นรองเท้าสั่งทำพิเศษระดับ วี ไอ พี และรูบนแผนผังรองเท้ายังบ่งบอกว่า ทอดน่าจะปรับแต่งรองเท้าให้กับเซียวจ้านแล้ว ซึ่งก็คาดว่าอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นกันค่ะ เซียวจ้านได้รับเชิญจากสองแบรนด์ดังสุดหรูให้เข้าร่วมงานที่มิลาน พร้อมด้วยจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ห้องสวีทสุดหรูเกือบ สี่ร้อย ตารางเมตร เขาได้สูทสำหรับฤดูกาลซูเปอร์ซีซั่น สี่ ชุด บอดี้การ์ดสี่คนพาเขาไปนั่งข้างๆ ซี อี โอ เพื่อชมการแสดง เขาได้รับการโหวตว่าแต่งตัวดีที่สุด เขาเต็มไปด้วยทะเลแดงของผู้คน และล้อมรอบไปด้วยความรัก และพุ่งไปที่อันดับสองของเทรนด์โลก สื่อต่างประเทศมากกว่าร้อยรายรีบรายงานเกี่ยวกับเขา และแฟนๆของเขา นอกจากนี้ แบรนด์ยังให้ของขวัญเขามากมายอีกด้วย และยังมีจักรยานราคามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน หรือ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาท อีกด้วย เขาต้องเหมาะสมในทุกๆด้าน เมื่อส่งคืนของขวัญงานปักของซูโจวดีมาก ว่ากันว่าราคาแพงมาก ซึ่งไม่ได้ด้อยกว่าราคาห้องพักในบัลแกเรีย อย่างแน่นอนค่ะ ต้องบอกว่าเซียวจ้านคว้าทุกโอกาสเพื่อให้โลกรู้ และเข้าใจจีนมากขึ้น เขาได้สร้างมูลค่าที่ไม่เหมือนใครได้ ที่มิลานแฟชั่นวีค เขาคนเดียวสามารถนำแบรนด์ไปสู่กระแสสามกระแสโลก และอีกหลายสิบประเทศได้รับรายงานจากสื่อต่างประเทศ มากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า รายการ และสามารถระเบิดบนเวยป๋ออีกด้วย นอกจากกำลังซื้อของแฟนๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นมูลค่าสื่อของแบรนด์อีกด้วย คำถามกึ่งสุนทรพจน์ กุชชี่คืออะไร บางคนบอกว่ากุชชี่คือความฝัน และความรัก เซียวจ้านบอกว่ากุชชี่คือความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ยังรวมถึงความเป็นไปได้ก่อนหน้านี้ ทั้งหมด และมันสามารถเป็นไปได้ทุกอย่างที่คุณคิด ซึ่งยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ หลังจากที่ได้รู้เรื่องที่พักของเซียวจ้านแล้ว และศิลปินในต่างประเทศคนอื่นๆ พวกเขาพักอยู่ที่ไหน หลังจากไปงานมิลานแฟชั่นวีค เพื่อชมการแสดง น่าจะเป็นคำถามที่แฟนๆทุกคนอยากรู้มากที่สุด เมื่อศิลปินเหล่านั้นได้รับเชิญจากแบรนด์ แน่นอนว่าอาหารและที่พักล้วนอยู่ในความดูแลของแบรนด์นั้นๆ แต่เซียวจ้านนั้นแตกต่างออกไป เนื่องจากเขาได้รับเชิญร่วมกันจากแบรนด์หรูสองแบรนด์ แล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบเซียวจ้าน และพวกเขาจะแบ่งหน้าที่กันอย่างไร ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่า เซียวจ้านเป็นมืออาชีพในการทำให้แบรนด์ได้บรรลุถึงจุดสูงสุด ชื่อของเซียวจ้านที่ปรากฏในงานของมิลาน และสื่อมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า รายการ มักจะปรากฏชื่อของทอดและกุชชี่อีกด้วย แต่เมื่อเซียวจ้านเช็คอินที่โรงแรมบาการีย ชาวเน็ตก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง ทำไมเขาถึงแสดงร่วมกับกุชชี่และทอด และทำไมโฆษกระดับโลกของกุชชี่ถึงต้องไปพักที่โรงแรมของบาการีย อันที่จริง บาการียเป็นแบรนด์ของ แอล วี เอ็ม เอช Group ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Kering Group ที่เป็นบริษัทใหญ่ของกุชชี่ ในเรื่องนี้เซียวจ้านต้องมีเหตุผลที่ดีมากๆอีกด้วย เมื่อเซียวจ้านลงจากเครื่องบิน ทุกคนพบว่ามีบอดี้การ์ดตัวสูงสี่คน ติดตามเซียวจ้านตลอดกระบวนการ เพื่อปกป้องเขา พวกเขาไม่เพียงแต่คุ้มกันการเดินทางของเซียวจ้านในมิลานเท่านั้น แต่ยังคุ้มกันเซียวจ้านตอนที่เขาไปฟลอเรนซ์อีกด้วย และบอดี้การ์ดกลุ่มนี้จัดโดยกุชชี่ พวกเขาทั้งหมดแต่งกายด้วยชุดของกุชชี่ แม้แต่ในงานมิลานแฟชั่นวีค ผู้อำนวยการเก่าของทอสก็ยังได้จับมือกับบอดี้การ์ดของกุชชี่อีกด้วย และขอบคุณพวกเขาที่ปกป้องดูแลเซียวจ้าน สำหรับบอดี้การ์ด เซียวจ้านเลือกกุชชี่ และสำหรับการเข้าพักในโรงแรม เซียวจ้านได้เลือกทอส แม้ว่า แอล วี เอ็ม เอช Group และ Kering Group จะเป็นคู่แข่งกัน แต่เซียวจ้านยังเป็นโฆษกระดับโลกของเซนิตที่อยู่ภายใต้ แอล วี เอ็ม เอช Group อีกด้วย และเป็นศิลปินจีนเพียงคนเดียวที่ปรากฏตัวในวิดีโอ เปิดตัวบน TikTok แรกของพวกเขา ในขณะที่ Tod's Group ยังถือหุ้นใน แอล วี เอ็ม เอช Group นอกจากนี้ ซี อี โอ ของทอสยังเป็นสมาชิกของคณะกรรมการบริหาร แอล วี เอ็ม เอช Group อีกด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เมื่อ Kering Group และทอสไม่มีธุรกิจโรงแรม เซียวจ้านปรมาจารย์ของสองแบรนด์หรู ก็ได้เข้าพักในโรงแรมชั้นนำของ แอล วี เอ็ม เอช ซึ่ง Tod's Group ได้ถือหุ้น และเป็นสมาชิกของกรรมการบริหารอีกด้วย ด้วยวิธีนี้เซียวจ้านจึงเข้าพักในโรงแรมบากาเรีย และเป็นเรื่องปกติมาก ดังนั้นเมื่อเซียวจ้านเข้าพักที่โรงแรมบากาเรีย บางคนก็ไม่ควรต้องสงสัย ท้ายที่สุดแล้ว ผู้บริหารของเซนิตได้ส่งวิดีโอขนาดเล็ก เพื่อเชิญโฆษกของเขา ให้สามารถเดินเล่นได้ในช่วงเวลาที่ไม่ต้องสวมหน้ากาก ในกรณีที่บอสของเซนิตไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้ เมื่อเขาได้เชิญเซียวจ้านไปพักที่โรงแรมบนชั้นที่สุดยอด แต่เขาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ และก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ไปมากกว่านี้ บางคนสงสัยว่าเขาจะข่มขืนไหม อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านไม่ได้เปลี่ยนธรรมชาติที่เรียบง่ายของเขา แม้แต่ในโรงแรมชั้นนำ เขาก็ยังต้องลิ้มรสอาหารเสฉวนที่เขาต้องการ และพิซซ่าสุดโปรดของเขาก็ถูกลืมภายในสองวัน ตามข่าวลือทางออนไลน์ก่อนหน้านี้ เซียวจ้านต้องเดินทางกลับประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตารางงานในประเทศของเขาจะยังคงเต็มและแน่นทุกวัน ไม่เพียงแค่นั้น บางคนยังบอกว่ามีแบรนด์อื่นๆได้เชิญเซียวจ้านไปถ่ายโฆษณาอีกด้วย ซึ่งอาจเป็นไปได้ที่การถ่ายทำโฆษณาในอิตาลี จะเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาฟอร์มยักษ์ระดับโลก และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ